สวัสดีครับ ก็น่าจะยาวๆหน่อยจะได้เต้น เอายาวๆหน่อย
โอโชบะ
ละ
ดีโอฮิโอโชบะ
โจสี โกบะละ ชื่อสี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 โกบะละ
เบ ดีซีโอโอบะ
ไผ่จาก
อันโบนิชาซิเกเซทา
สี โกบะละ
โย โย
เอาละ
ดีซีโอบะ
พอละสีนี่โกบะละเหนื่อยแล้ว
พอได้ไงกูยังไม่สะใจเลยมึงสะใจมึงแล้วอ่ะเฮ้ยกูด้วยกูด้วย เอาเด้อเอาเด้อ
โคตรพ่อแม่มึง พ่อมึงตาย อยากเต้นเด็กพ่อมึงตายแม่มึงตาย
คนอยากเต้นไม่สะใจอ่ะ
ร้องได้ไหมเพลงนี้
โอ้ยเพลงเนี้ยสีนิโกบะละ
ชื่อเพลงอะไรนะ
สีนิโกบะละ
แปลเป็นไทย
ชอบนิโกไหมจ๊ะ
มันไม่ได้ชอบว่าสี่เนี่ย
เอ้านิโกมาสี่คน
อ๋อ
มาเที่ยวเมืองไทย
อ๋อ
สีนิโกบะละ
สี่นิโกบอลา
สี่คน
สี่คน
มาเที่ยวที่เมืองไทยสีนิโกบะละ
อ๋อ สีโกโบละ เฮ้ยเฮ้ย สากลเต้นเป็นออนต้นเชียว
วันนี้ก็อีกม้วนแล้วครับจาก
ครับ
โยโกะเป็นผู้ผลิต CVD เป็นผู้ขาย
อร่อยมากเลยนะครับหวานเชียว
ครับ ไม่ใช่ครับ จัดจำหน่ายคือ CVD
ใช่ครับ
โยโกะเอนเตอร์เทนเมนต์โดยเฮียหนวด
ผลิต
อ๋อผลิต
บางคนไม่รู้จักเฮียหนวด
ฮะ
ผมยังไม่เคยรู้จักเลยนี่หรือเปล่าครับเฮยหนวด
ไม่ใช่ครับอันนี้เฮียไม่มีหนวดครับ นี่มึงดูเอ้ยมึงเล่นมึงดูชุดด้วยนะเขาใส่ชุดอย่างนี้อาจจะเป็นทอสอก็ได้นะ
ไม่พ่อกูก็เคยแต่งอย่างเงี้ยเป็นกรรมกร นึกอยากก็สวยขึ้นมาไง
คนไม่ว่าจะแต่งอะไรก็แล้วแต่ซาฟาลงซาฟารีอ่ะ
อันนี้
เมาแล้วก็อ้วกเหมือนเดิม เมื่อกี้ไปจกคอยืนเยี่ยวใกล้ๆกันพอเยี่ยวเสร็จไปล้างหน้า ไม่ไหวใช่ไหมครับ
อ๋อ
เมา
ชุดนี้ก็เรียกชุดซาฟารีเหรอ
ชุดซาฟารี
ซาฟารีฮะ
แล้วชุดไหนสวนสยาม
ไม่รู้กูไม่เคยเที่ยวทะเลกรุงเทพ
ก็ถามไง
ชุดซาฟารีเป็นชุดแขนสั้นแล้วก็มีปกที่มันแบบว่าแลดูดี
ก็ เห็นแล้วนี่แหละชุดซาฟารีและชุดสวนสยามไหน นี่ดีนะกูไม่ถามชุดแดนเนรมิต ถามสวนสยามก่อนค่อยตีเข้าวงใน
ชุดอะไรนะฮะ
อันนี้ซาฟารีถ้าราชปะแตนเนี่ยติดคอ
อ้าว
ไม่มันจะดูชุดอะไร
สวนสยามกูมึงเนี่ย
สวนสยาม
ซาฟารี
นี่ชุดซาฟารี
มึงจะดูอะไร
ชุดสวนสยาม
สวนสยาม ครับ นี่ สวนสยามต้องใส่ชุดนี้ไปว่ายน้ำ
สวนสยาม
แค่นี้แหละกูสบายใจแล้ว ชุดแดนเนรมิต
กูว่าต้องถอดหมดว่ะ
ไม่มี
มันสนุกล่าเริงจัด
ไม่มีไม่มีอาแปะ ตื่นเฮ้ยตื่น
ตื่นแล้ว
เห็นเขาอย่างนี้นะครับ
ปัญญาอ่อน
ชะ
ฝากความสามารถทุกอย่าง
มีการปูเข้าตัวเองด้วย แม่มีความสามารถทุกอย่าง
อะไร
ปัญญาอ่อนไว้ที่หลัง เกงหลุดปุ๊บนี่บ่นกันเลยอุ้ยทำไมเล็กเล็กนะ กรรมพันธุ์ครับ
ครับ กางเกงในมึงเนี่ยมึงใส่ตัวเล็กหน้าใส่ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ไม่ชอบใส่มันลังไงพี่
มันลัง
ตัวเล็กมันดึงขึ้นได้
อ๋อครับครับวันนี้ก็
เจ้า
ชาวต่างชาติ
ครับผมให้
มึงดูให้ดีซะก่อนนะกูว่าอาจจะเป็นเจ้าโสธรยอมผมก็ได้นะเว้ย
นั่งหัวแดงหัวเขียวเป็นแมลงวันเลย
ไม่ถ้าหน้าตาดีไปย้อมก็
มา ดู สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขี้ด้านนู้นครับเฮียครับ
อย่ายิ้มใหญ่เลย
เชิญเลยครับ แล้วมั่นใจเดินมาเลยนะไม่ได้สนใจใครเลยนั่นน่ะ และ อันนี้เป็นคนที่ไหนครับเนี่ยถามจริงๆเลยแล้วคุณพ่อคุณแม่รู้ไหมว่าเราทำทรงอย่างนี้ ฮะ อะไรนะ
พ่อสีเขียว
พ่อสีเขียวแหมแค่พ่อคุณสีเขียวพ่อผมเป็นสีสะเกตนู่น ย้ายมาอยู่ยโส
ไม่หน้าตาเราไม่ดีด้วยแล้วไปโกกหัวหรือโกกอะไร
โอ้โหโอ้โหว่ากูหน้าตาไม่ดี
ไม่จริง เอาสิ
เฮ้ย พอแล้วทุกม้วนเลยมึงเนี่ยหาแต่เรื่องแต่ราวมาให้กู
อันนี้
ม้วนไหนม้วนนั้นเลย
ไม่ใช่หน้าตาไม่ดีหรอกครับ อันนี้เขาเรียกคนหน้าหัก อันนี้ต้อง
แต่ก็ไม่เคยเอาขี้ไปขว้างบ้านพ่อใคร
ว่างไม่ได้หรอกครับเพราะว่ากำแพงบ้านผมสูง
โอ้ยบ้านมีตังค์
แล้วดูหน้าคนต้องดูด้วยสมัยนี้ดูหน้าไม่ได้หรอก
ฮะดูหน้าไม่รู้ใจไงพี่
อย่างผมหน้าตาถึงจะหล่อก็จริงแล้วแต่ว่า บางครั้งเนี่ยคนเรามันดูกันไม่ได้
อย่างพี่เท่งเนี่ยเขาไม่เรียกหล่อเขาเรียกว่าคม
คมอัคเดช
หน้าตาคมไงคมสันหล่อคิ้วเขาดูได้หมดเลย
แล้วอย่างเงี้ย
ผมว่าพี่จับปลั๊กไฟตายไปเกิดใหม่ดีกว่า
ไอ้โหน่งมันแนะนำดีเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะพี่คนเดียวนะหมายถึงครอบครัวพี่เลยอะ ทั้งบ้านเลยพี่ ซื้อน้ำมัน
แล้ว
น้ำมันก๊าซอะราดคนละคนละคนละจุดทีเดียวเลยพี่
ครับ แล้วหน้าอย่างกูจับปลั๊กไฟแล้วหน้าอย่างนี้ทั้งตระกูลจะอยู่ยังไงเนี่ย ชิบหายหน้าเป็นปิ๊บน้ำมันก๊าซเลย
ไม่มีกูค้ำไว้มึงก็ขี้เหร่ตายห่า ต้องมีขี้เหร่ค้ำไว้มึงจะได้หล่อไง
อันนี้มันพูดถูกไหม
อันนี้ขี้เล
เอางี้ดีกว่าเรียงหล่อไปหาขี้เหร่ดีกว่า
อ่ะ
หล่อน่ารักคมเรียงไปหาขี้เหร่เดี๋ยวกูยืนหัวแถวว่ากูหล่อ <coughs> ผมนะถ้ามีผมหน้าตาดีตายห่าเลย เอางี้ดีกว่าใครรู้ตัวว่าหล่อยืนคนแรกเลย
กู
เฮ้ย
โอ้โห มึงอะหล่อแต่ว่าหล่อยังไม่เสร็จเนี่ย เอาปูนเทใส่หน่อยเถอะ
จะยืนตรงนี้กลัวเขาออกหน้าไงไปยืนโน่นเลย
เหรอ
ไม่หรอกผมว่าการลงการหล่อไม่เกี่ยวหรอกขึ้นอยู่กับบุคลิกของคน
ใช่
บางทีคนหล่อเขาแต่เดินหน้าเกลียดผมเจอมาคนหนึ่ง
จริงหรือเปล่า
เจอมาเยอะคนหล่อเดินหน้าเกลียดเดินขาชิดกันเขาเรียกก็เดินหนีบซับ
เหรอ เออ เออนี่
เดินหลังค่อมแล้วก็ขาหนีบที่อย่างเดินสวยต้องเดินพวกนายแบบเดินสวยสง่าผ่าเผยนายแบบ
เดินยังไงเดินยังไงนายแบบเดินไง
ไม่เคยดูนายแบบ
กูไม่เคยเป็นนายแบบอาร์เชนแมน
ดูแมนปีแรก
เดินบนแคทวอล์กอ่ะ
มึงเดินเป็นเหรอ
4 ปีพี่เด้งบอกเขาดิ4 สมัยเลยผม
อ่ะมึงลองเดินนี่อ่ะเดินมารอๆนะอ่ะแบบโดมันแมนโดมันแมนอ่ะ ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดาเดินอย่างนี้หมาก็เดินได้
มันต้องเดินสุภาพไงในแบบ
สุภาพต้องดูกูนี่
สำหรับนายแบบท่านนี้นะครับผู้ส่งเข้าประกวดคือสุริยาหีบศพ
ส่งมาหาสุริยาหีบศพ
อันนี้เรียกชุดอะไรอันนี้ชุดเรียกชุด
ปลายเวท
ปลายเวทแบบสบายๆ
เดินอย่างเงี้ยในแบบไหปลาร้า
เลยครับ
ผมนี่โดมอนแมนสมัยแรก
โอ้โหสมัยมึงยังอยู่เลยวะเนี่ย
สำหรับนายแบบท่านนี้นะครับ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เอางี้ไหม
อะไร
กูว่าแก๊งสามช่าเราอะเดินแข่งกับแก๊งหัวแดงไหม
กล้าเปล่า
กล้าขึ้นมาหรือเปล่า หัวเขียวทั้งหลายแหละ ไม่กล้าหรอกไม่กล้าขึ้นมา ไม่กล้าแค่ขยับ
ไม่กล้า
กล้าขึ้นมาไหมสามแดงน่ะขึ้นมา เดินประชันกันเลยกล้าหรือเปล่าไอ้โหน่งไปขึ้นมา อย่ายอมอย่ายอม มาเลยครับมาเลยครับเชิญเลยครับมาแล้วขึ้นมาหนึ่งแล้วครับครับไอ้หน้าด้าน ไอ้หน้าด้าน เชิญเลยครับเชิญมาเลยครับอ้าวมาสองแดงแล้วนะครับ สงสารพ่อแม่มึงจัง เชิญเลยครับมาอีกคนหนึ่งครับ เชิญเลยครับอีกคนหนึ่งครับไอ้หัวแดงดีกว่าหัวแดงหัวแดงเฮ้ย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  หัวแดงดีกว่าหัวแดง เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เฮ้ย
มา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 เอาละมึงวันนี้ได้ฮากันทั่วหน้า
นี่เราไปเชิญหรือไปกระชากเนี่ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกิจครับ
ครับ ไปผมไม่มีไอ้ผมไม่มี
นี่อยู่นี่
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกอล์ฟครับ
ชื่อก๊อฟชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เฉลิมพลครับ
เฉลิมพลเลยครับก๊อฟกินขี้มาเปล่าครับ
ชื่อหมอลำด้วยเฉลิมพล
ชื่ออะไรครับ
โรเบิร์ตครับ
โอ้โห ถ้าหน้าอย่างมึงโรเบิร์ตอย่างกูก็ลีโอนาร์โดละ
ลีโอนาร์โด
ชื่อจริงก็ชื่อไอ้โรเบิร์ต
หรือชื่อเล่น
ไอ้อู๊ด
<laughs> คนที่ไหนครับ
จรัญนะ
จรัญนะครับ <coughs> ดำเองหรือว่าตั้งใจดำครับ
พ่อสั่ง
อะไรนะ
พ่อสั่งให้ดำ
พ่อเขาสั่งให้ดำเหรอครับ มึงจะเตะปากกูเปล่าวะเนี่ย
เขาเป็นนักฟุตบอลเก่า
เรื่องขยับอยู่
อันนี้ไม่แน่
อีกท่านหนึ่งครับเสื้อสีฟ้าครับเชิญเลยครับ
อันนี้ดำหรือย้อมหรืองอกเองฮะ
อันนี้ยอม
ทำไมมีขาวแซมแซม
ชื่ออะไรครับ
ขวัญนะครับ
ชื่ออะไรนะ
ขวัญนะครับ
ขวัญมึงอยู่กับเนื้อกับตัวป่ะเนี่ย ชื่อเล่นชื่ออะไร
ขวัญ
ชื่อจริงครับ
ขวัญ
โอ้ยเอาไปไม่ได้ใช่ไหมมั้งเนี่ย
แล้วจะมีชื่อจริงทำไมวะเนี่ย
เคยเดินแบบไหมครับ
เมื่อก่อนเคย
อ้าว
โอ้ยเอาละมาเรียกถูกตัวไว้เมื่อก่อนเคยเดินที่ โดมันแมนหรือว่า รายการอะไรครับ
กูว่าไปเดินแถวสวน
ตื่นขึ้นมาไงพอตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้เดินนะ
แม่งฝัน แม่งฝันเว้ยไอ้เท่ง
เป็นไง
ยิบหายถามไม่มันเหมาะเลย
มึงเข้าไปเถอะกูไม่ไหวแล้วล่ะ
ตันเลยเป็นไง
น้องขวัญตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
28
28 ปีเรียนจบแล้ว
จบนะ
จบอะไรมาครับ
จบที่โรงเรียน
มึงถอยเถอะ
เดี๋ยวกูเองกูถามเอง
จบที่ไหนครับ
<laughs> เมื่อกี้เนี่ย ตื่นมาก็ไม่ได้เดินแล้วอ่ะกูยังโดนเลย
น้องขวัญอายุเท่าไหร่นะ
8
มีเมียยัง
มีแล้ว
เสียตัวครั้งแรกน้ำมันหมูหรือไข่ดิบ ไม่กล้าตอบ
มึงไปเมียงมาลองดีกว่ามาเดี๋ยวเดินประชันกันเลยใครจะเดินก่อนครับคุณก๊อฟคุณโรเบิร์ตและก็คุณขวัญครับใครจะเดินก่อนครับโรเบิร์ตก่อนไหมครับอ้าวไอ้โหน่งมึงเดินให้ขาดเลยนะมึงเดินแบบทะอันดับแรก เอาสุภาพ สุภาพก่อนใครจะสุภาพ
ซึ่งและแบบท่านนี้นะครับผู้ส่งประกวดคือนิตยสาร
โรเบิร์ต สุภาพ
โรเบิร์ตครับ
กวนตีนซะแล้ว กวนตีนซะแล้ว เอาสุภาพก่อนสิพี่โรเบิร์ตเอาสุภาพก่อนสุภาพก่อนเดี๋ยวจะให้บอกอีกทีนึงสุภาพก่อนอีกทีนึงครับ
ไม่น่าเชื่อเลยมุกจะเยอะ
นิตยสารแพรผู้ส่งเข้าประกวด สลัดแบบท่านนี้
เอาละพ่อครับ โรเบิร์ตครับสุภาพ
นายแบบสุภาพประจำปีครับ
นี่รู้จักไหว้ด้วยสุภาพกอฟครับกอฟครับ แน่ไหว้ด้วยไหว้ด้วย ไอ้ขวัญ เอาละครับ มาฝั่งนี้ครับอาแปะครับเดินมาฝั่งนี้เอาทีนี้เดินเดินตามอาแปะนะครับกวนตีนอาแปะเดินกวนตีน ไปยืนเลยครับฝั่งนู้นเลยครับ โรเบิร์ตเลยครับโรเบิร์ตก่อนเลยกวนตีนครับ โรเบิร์ตก่อนเลยครับ
ในแบบกวนโอ้ยนะครับ
กวนตีนเลยครับ โรเบิร์ตครับ
เดินครับเดิน สำหรับนายแบบท่านนี้
เอาละครับโรเบิร์ต
ไม่กล้ากวนฮะกลัวโดนตีนครับ
เอาละครับ
ไม่ต้องกลัว
โรเบิร์ตก่อนเลยครับกวนตีนได้ไหมกวนตีน โอ้ยมีกวนตีนด้วยโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมไอ้โรเบิร์ตแม่งสุดยอด คุณขวัญครับคุณขวัญครับกวนตีนครับ ฮะ อะไรนะ
ไม่ได้มองเลย
อ๋อไม่ได้มองเฮ้ยเอาแปะมึงเดินใหม่แล้วกัน
เอาไปเดิน แบบกวนตีน
เดี๋ยว ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
โรเบิร์ตครับว่าไงครับ
พี่หม่ำผมต้องเดินใหม่ด้วยป่ะ
อะไรนะ
ต้องเดินใหม่ด้วยป่ะ
นั่นทีนี้แม่งต้องเริ่มใหม่หมดเลยตอนนี้ คุณโรเบิร์ตครับเริ่มใหม่อีกทีครับกวนตีนครับคุณขวัญเขามองไม่เห็นครับ ขอเชิญกวนตีนอีกครั้งหนึ่งครับ
ให้เขาเดินกวนตีนเหรอ
ใช่
ไม่ต้องเดินแล้ว
นะ
หน้ากวนตีนอยู่แล้ว
อ่ะไม่ต้องเดินไม่ต้องเดิน
เดี๋ยว
เอาแปะเก๊กไว้เก๊กไว้ ดนตรีมา ก๊อฟครับ